โอ้วันนี้พายุรุนแรงมากครับเพื่อนๆครับ สุดยอดอะ พายุตอนนี้ กระหน่ำเลยครับกระหน่ำเลยฮะโอ้โห ฝนฟ้าตอนนี้พายุรุนแรงมากๆครับ สุดยอดครับ นี่ครับโอ้พัดแรงมาก ตอนนี้ ออกไปไม่ได้แล้วครับ พายุฤดูร้อนครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห ลมพัดแรงมากครับ กระจกกระเตือนเลยนะครับ สาดแรงมากข้างนอกนี่ลมปลิวแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆครับ ตอนนี้ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนนะครับ โอ้ ครับโอ้ รุนแรงมากครับตอนนี้โอ้โห ดูการพัดของทางด้าน พายุฝนนะโอ้โห ครับผม ค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวครับกระจกนี่สั่นเพิ่มกระเพื่อมกระเพื่อมเลยทีเดียว โอ้พระเจ้านะครับ นี่ครับโอ้สุดยอดนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้กระหน่ำกระหน่ำเลยทีเดียวนะครับพายุฝนฝน รุนแรงมากๆครับ พายุฝนกทมนะครับ ตอนนี้สถานการณ์นะครับ ก็ ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำแต่ก็อันตรายพอสมควรนะครับสำหรับ การเดินทางบนท้องถนนนะครับหรือว่า อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเนาะแต่ในกรุงเทพก็ดีหน่อยก็จะมีสายล่อฟ้านะครับผมแต่ในต่างจังหวัดก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีฟ้าผ่ากันเยอะมากนะครับเตือนนะครับเตือนเพื่อนๆทุกท่านนะครับอืม ครับสุดยอดมากเลยครับดูสิครับ โอ้อะไรไม่รู้ตกไปหมดน้อยไม่ใช่ของเรานะ
อะไรเหรอ
อะไรไม่รู้โอ้โหโอ้โหดูพายุ เมื่อกี้สีดำๆไม่รู้ตกไปมันไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ไม่ใช่ ดีนะที่เรา
ลมแรงมากดูดิเหมือนดูหลังคาตรงนั้นดิ
เอา
หลังคาตรงนั้นอะ
อือฮึ ใช่โอ้น่ากลัว
โอ้
โอ้
โหนี่กระจกสั่นสะเทือนเลยอะ
มานั่ง อ่าอย่าเปิดนะ ดีนะที่ไปเอาเสื้อผ้าอะไรก่อนเลย
มาน้อยไอตัวสน็อกเกิลอะไรนั้นไม่กลัวบินเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเอาไปเก็บเธออยู่ตรงเนี้ยแหละเธอเดี๋ยวเธอบินไปดูดิ
อืม ดูดิ สุดยอดพายุเข้า